อ่าสวัสดีครับผม พอกันแล้วครับก่อนคำพิสามมันแมด พอกันย่ามเย็นมื้อนี้หาโมงครับวันที่สิบสองพฤศจิกายนหกสามครับ เมื่อนี้สิไปเกี่ยวเขาผู้ใดติดตามชมเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเกี่ยวข้าวยามเย็นครับ หาโมงแรงครับอากาศดีๆครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมกันเด้อครับพี่น้องครับ ก็จะเริ่มพัฒนาของคุณไพโรจน์ครับ ของเสียอาวุธจตุรพักษ์พิมานครับร้อยเอ็ด ไปครับติดตามผมไปเลย อามาครับบานี่ เปิดกำลังที่เริ่มเกี่ยวข้าวเหนียวของพญายอุดครับ หน้าหาอะไรครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปติดตามชมเลยครับ ครับข้าวเหนียวหน้าปีครับหน้าหาลัยของพญายอุดครับ ตอนนี้กำลังเกี่ยวครับพ่อเจริญพัฒนา ของคุณไพโรจน์ป๋าไพโรจน์จัดหนักครับ ของเสียอาวุธครับมาจากอำเภอจตุรพักษ์พิมานร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับอย่าลืมเด้อผู้ใดสิมาติดต่อ ว่าจ้างเพิ่นไปเกี่ยวข้าวกับมาหาเสี่ยปุ้ยครับ เสี่ยปุ้ย สุวิทย์ แสนวิเศษครับพี่น้องครับ ว่าที่สมัครสอทอบ้านแมดครับพี่น้องครับ ครับลืมบอกตัวสำหรับวันนี้ก้อนค่ำก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อเสี่ยปุ้ยเด้อครับ ที่เลี้ยงคาราบาวเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำแล้วก็ ให้เงินค่ารถเติมน้ำมันครับพี่น้องครับ เสี่ยปุ้ยก็มีน้ำใจครับยังไงก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเสี่ยปุ้ยครับ โดยเฉพาะได้ค่าน้ำมันรถครับพี่น้องครับ เสี่ยปุ้ยมีน้ำใจครับพี่น้องครับ ตอนนี้เกี่ยวข้าวยามเย็นครับห้าโมง อากาศก็ดีครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับบ่เคยถ่ายรถเกี่ยวข้าวกลางคืนแบบนี้จักเทือครับ เที่ยวนี้แหละครับเที่ยวแรกครับพี่น้องครับ ถ่ายรถเกี่ยวข้าวกลางคืนครับพี่น้องครับ ครับตัวนี้กำลังเกี่ยวข้าวไอ้เหนียวของไอ้อูดอยู่ครับหน้าหาไรครับ ตอนนี้ครับก็เป็นเวลา ค่ำมืดแล้วครับหกโมงแรงแล้วครับสิทุ่มหนึ่งครับ ครับท้าย ขับรถเกี่ยวข้าวอยู่ครับพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังขับตอนกลางคืนอยู่ กับหกโมงกว่าครับหกโมงครึ่งอะไรครับ กับมืดแล้วล่ะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาเพิ่นไอ้ พาไปเบิ้งเพิ่นเอาเข่าขึ้นรถครับพี่น้องครับ ครับสุดท้ายนี่ผมขอจ่ายไปก่อนเด้อครับคลิปหน้าพบกันไหม สวัสดีครับผม